มีตัวครับ มีตัวเฉยเลย เนี่ยมีตัวนะครับผม แอ่งน้ำขาดไปแล้วนะครับ โอ้ <laughs> แอ่งน้ำมันขาดไปแล้วนะครับ ก็ยังมีตัวมาแอบอยู่ข้างในนี่นะครับผม นี่นะครับช่อนสระน้ำนะครับผม สระมันอยู่ตรงนี้ข้างนอกนี่ นี่ครับ แอ่งขาดอย่างนี้นะครับผม มีแอ่งอยู่ข้างในอยู่ น้ำขาด ตีข้างในก็ยังได้ตัวนะครับผม นี่ครับปลาช่อนกัดยักษ์ยางแก้คันนะครับผมตัวนี้ใช้สีส้มนะครับผมยักษ์ยางแก้คันสีส้ม โอเคครับฝากผลงานด้วยนะครับยักษ์ยางแก้คันครับผมสีส้มครับ สุดยอดมากๆครับ